ยิ้มได้แล้วชาวสวนใน4 อำเภอไม่ต้องแย่งน้ำกันแล้วขอบคุณโครงการฝนหลวงจากที่แล้งหนักโครงการฝนหลวงได้ดำเนินการทำฝนจนเกิดฝนตกมา3 วันจากสถานการณ์ภัยแล้งส่งผลให้เกษตรกรในหลายอำเภอได้รับความเดือดร้อนผลผลิตออกมาน้อยโดยเฉพาะอำเภอทองผาภูมิแหล่งปลูกผลไม้เช่นทุเรียนเงาะลิ้นจี่ลองกองและอื่นๆกำลังยืนต้นตายเป็นจำนวนมากทางเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีได้ร้องขอความอนุเคราะห์โครงการฝนหลวงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในหลายอำเภอจนทางโครงการฝนหลวงได้ออกปฏิบัติการทำฝนหลวงเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาและประกอบกับสภาพอากาศมีความชื้นเกิน 70% ซึ่งเหมาะสมอำนวยการแก่การปฏิบัติฝนหลวงจึงทำให้สภาพอากาศได้ไปกระทบกับฝนธรรมชาติจนทำให้เกิดฝนตกติดต่อกันมา 3-4 วันทำให้ประชาชนได้คลายปัญหาไปได้มากชาวบ้านต่างขอบคุณโครงการฝนหลวงผ่านสื่อมาในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอไทรโยคขึ้นไปในหลายพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีและหลังจากเกิดฝนตกลงมาตั้งแต่อำเภอเมืองขึ้นไปในพื้นที่อำเภอไทรโยคทองผาภูมิสังขละบุรีและอำเภอศรีสวัสดิ์จากที่เกิดฝนตกลงมาในครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกาญจนบุรีระดมกำลังดูแลช่วยเหลือประชาชนรวมถึงยานพาหนะที่ใช้เส้นทางถนนสายกาญจนบุรีผ่านขึ้นไปอำเภอไทรโยคพร้อมฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังเนื่องจากมีน้ำสูงบางจุดเกือบ1 เมตรไหลข้ามถนนรวมถึงมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวาง ผิว รวมถึงมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางผิวการจราจรในบางจุดด้วยส่วนระดับน้ำที่ไหลผ่านไปในหลายพื้นที่ยังไม่ได้ทำให้เกิดผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนแต่อย่างใดโดยเฉพาะช่วงถนนประกอบด้วย 1 น้ำข้ามทางบริเวณถนน 323 ช่วงบ้านผู้เตยหมู่ที่ 8 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี 2 ต้นไม้ล้มบริเวณ3แยกคลินิกศาสตร์ชุมชนปากแซงหมู่ที่ 3 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี 3 น้ำข้ามทางช่วงบริเวณถนน 323 หลักกิโลเมตรที่ 114 ถึง 115 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี 4 น้ำข้ามทางช่วงบริเวณบ้านหนองดำม่วงถึงแยกทับศิลาเป็นระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตรระหว่างหมู่ที่ 6 กับหมู่ที่ 10 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีและตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาจนเวลาเช้าท้องฟ้ายังมืดครึ้มและยังมีฝนตกลงมาในบางจุดสำหรับในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีอากาศร้อนจัดมากบางวันอุณหภูมิสูงถึง 42 องศาทำให้ประชาชนได้หาจุดลงเล่นน้ำคลายร้อนกันมีทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติรวมถึงคลองของกรมชลประทานตามจุดต่างๆเพื่อคลายอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนเพิ่งมาเกิดฝนตกในช่วง 3-4 วันและในวันที่ทัวร์นกขมิ้นของคณะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่อำเภอเมืองตรวจโครงการแก้มลิงก่อนเดินทางขึ้นไปอำเภอสังขละบุรีตรวจแก้ไขปัญหายางพาราพร้อมปัญหาแรงงานยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาและเตรียมจัดงบประมาณพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีหลายโครงการกว่า 250,000 ล้านบาทโดยให้ทางโยธาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพดูแลแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด